สวัสดีครับผมสมคิดโตโยต้าครับวันนี้ผมก็จะพามาดูรถนะครับ Hilux Revo รุ่น Double Cab นะครับ สี่คูณสี่ สองจุดสี่ เมตรนะครับเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าพัน บาทนะครับสีตะกั่วหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองนะครับผม ครับวันนี้ก็จะพามาชมรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แต่ว่าเป็น โฟร์วิน หรือว่า สี่คูณสี่ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับผม ก็มาดูด้านหน้านะครับ กระจังหน้าสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้านะครับ ครับสีโครเมียมนะครับ โลโก้ดูใหญ่ขึ้นนะครับโดดเด่นสะดุดตานะครับมีสไตล์นะครับ ครับหน้าดูเข้มดุดันนะครับผม นะครับ มีเอกลักษณ์นะครับของโตโยต้านะครับ ครับกันชนหน้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมครับสำหรับกันชนหน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับสองจุดนะครับ เซ็นเซอร์ ตรวจจับนะครับเตือนนะครับการชนนะครับ ด้านหน้ามีสองจุดนะครับผม ครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟ daytime หรือว่าไฟวิ่งกลางวันนะครับ ด้วยนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ ครับ มาพร้อมกับ คิ้วล้อนะครับสีเทาเข้มนะครับ มีมาด้วยนะครับผม นะครับไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กทูโทนสองสีนะครับล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบสิบแปดนิ้วนะครับ มาดูยางนะครับยางเป็นยางมิชลินนะครับ อ่าซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมสำหรับซีรีส์ยางนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างนะครับ พับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกด้วยไฟฟ้านะครับผม มือเปิดนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ครับ มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับสีดำนะครับ ก็มาดูด้านในนะครับ มาชมด้านในนะครับ ครับ ด้านในก็ออกเป็นโทนสีดำนะครับ ครับเบาะหนังนะครับ ปรับเบาะด้วยไฟฟ้านะครับ สำหรับด้านคนขับนะครับ เลื่อนไปด้านหน้านะครับเลื่อนด้านหลัง นะครับเอนเบาะนะครับยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ลงนะครับผม นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ควบคุมหน้าจอ นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ จอ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Android แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์นะครับ ธรรมดานะครับ หก สปีด เจ็ด กับเกียร์ถอย นะครับ มาพร้อมกับโหมดฟังก์ชันการขับขี่นะครับ Eco Mode นะครับ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ Power Mode อ่า โหมดอัตราเร่งแซงเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้การขับขี่ อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ สำหรับ ภายในของ Toyota Hilux Revo นะครับ สี่ ประตูนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ สองจุดสี่ รุ่นมิดนะครับ ก็พาชมด้านหลังนะครับ ด้านท้ายกระบะนะครับ มีคิ้วล้อนะครับ ด้านหลังนะครับ มีโลโก้สี่คูณสี่นะครับ อยู่ด้านหลัง ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไฟท้ายโดดเด่นสะดุดตานะครับ ดีไซน์ออกแบบให้ดูใหญ่ขึ้น นะครับ มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืนนะครับ กันชนท้ายเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ สี่จุดนะครับ ช่วยเตือนขณะถอยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ มีกล้องหลังนะครับ กล้องถอยนั่นเองนะครับผม นะครับ ก็จะอยู่ที่ ตรง ท้ายกระบะนะครับ ตรงด้านซ้ายมือของ ตัวเปิดท้ายกระบะนะครับ ครับ มีไฟเบรกนะครับ ด้านหลัง นะครับสำหรับ Revo นะครับ สี่ประตูนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ รุ่นมิดนะครับ รุ่นนี้ก็ เป็น เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าพัน บาทนะครับ สนใจยังไงก็ สอบถามเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ ก็สวัสดีครับผม